สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่สนามบินนะครับแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ครับ นานแล้วมาเห็นเครื่องบินนะครับ ตอนนี้ เครื่องบินยังไม่มา คิดว่าจะซื้อไว้สักลำ ถือว่าเป็น ห้องกาแฟ เดี๋ยวไปดูคันเก่าๆกัน Airbus 737 เดี๋ยวมาดูคันเล็กๆก่อน ครับนี่สนามบิน ถ้าคันเล็กๆมันเล็กไปก็จะซื้อคันใหญ่ๆ
ก็ต้องหายใจต่อแค่พอพูดใจมาบ่มีคำว่าพอเหตุเป็นเหตุการณ์ยิ่งนอกสังกัดมาพอคนหลายใจบอกเกิดเป็นโลกผู้หญิงมีมดลูกบ่ฮู้ดอกยอมที่เคยใจแล้วบ่คือจองอีหยังดอก อยากมีคนเคียงข้างได้เอาไว้แค่มาตอบไม่ได้ต้องรักกับความกับกรอบของใคร
ขึ้นแล้ว
ไม่กับใจหายเลยเว้ย ไม่กับเชียวเลยใจหายนะ
ผู้ชม <laughs> ผู้ชมเครื่องบิน
ขึ้นซะ
นี่ผู้ชมเครื่องบิน ชมเครื่องบินแล้ว วันนี้ส่ง สาว
สาวอ่ะน้องอีกอะ
ไปหาแฟนที่จังหวัดน่านส่งคืน
น้องอีกอะน้องสาวอีกอะน้อง
<laughs> ครับนี่ น้องสาวภรรยา
น้องอะ ย้ายใจ
ครับ ส่งไปจังหวัดน่านไปส่งสู่อ้อมกอด ของ ตาทัศน์ วันนี้จะได้เซอร์ไพรส์ละ เซอร์ไพรส์ส่งผมใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ สถานีขนส่งครับ ผู้โดยสาร เชียงรายแห่งที่หนึ่ง ครับแห่งที่สองอยู่ที่ สันทรายครับตอนนี้รถระยะสั้นๆนะครับ เชียงรายน่านเชียงของ แม่สายเชียงใหม่นะครับ นี่เชียงรายแม่บง เชียงของ ครับนี่ไม่ได้เข้ามานานละสถานีขนส่งแห่งที่หนึ่ง เคยไปแต่ขนส่งแห่งที่สอง ตอนนี้เป็นครั้งแรกนะครับผ่านไปผ่านมา นี่ มีทั้งสามชั้น มีที่รถจอดรถเก๋งรถ อะไรนะครับ จอดข้างบน นี่ตอนนี้เวลา 8:30 นะครับ เดี๋ยว 9 โมงพนักงานจะมาขายตัว ครับดูรอบๆก่อน สบาย เยี่ยม น่านท่าวังผา เตรียมตัวแล้ว 9 โมง ท่าวังผาท่าผาน่านท่าผาน่าน แต่รถจะออก 9:30
6 1 6 1 1
ได้แล้วเรียบร้อย หน้า รถจะออก 9:30
ขี่รถมันเตือชื่อเลขไม่ซื้อหวยนี่
ไม่ได้มาเนี่ยอะไร
เลขมันอย่างนั้นโอ้โหมันเลขมันอย่างตัวประจำโลกมันก็ N นี่ NO นี่ NO เบอร์
เบอร์
เนี่ยเลขเบอร์เนี่ยหมายเลขรถเออเลขรถ
น่านวังผา
หอศิลป์ โลกสวยงาม
หอศิลป์ ตำบลริมกก ใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย
น่าจะแปลงเป็นอย่าง
นักท่องเที่ยวยังมาตึก แต่มาสองคน
เมื่อกะเนี่ย
กลับบ้าน
เป็นไปติเอวเวลานี่ก้าแรง
สองคน นี่บางคนก็ว่าเกือบ ที่แต่เป็นว่าหางนก
ไอ้ห้องน้ำอยู่ตรงไหนนี่
ไปจับเสียหน่อย ใกล้เที่ยงแล้ว
เข้าทางใดเข้านี่
นี่ครับครับเดินทางนี้ อร่อยอร่อยก๋วยจั๊บ ครับวันนี้ช่างใหญ่นะครับ แวะกิน ก๋วยจั๊บซะหน่อย ข้างบิ๊กซีนี่เองครับทิศใต้บิ๊กซี ครับบันดู ครับกินข้าวแรกติดใจซะแล้วนะครับตอนนี้ไม่ต้องปรุงก็อร่อยครับ นี่ก๋วยจั๊บนะครับ
มันดูดีนะ
ลองมาชิมดูนะครับ ครับ คนบ้านดู ก็เขตหัวแค่แล้ว ตอนนี้นะครับ เขตหัวแค่ ข้างบิ๊กซีทิศใต้ ใต้ถนน อร่อยครับ